มาพบกับสาระในการเปิดคลิปครับ วันนี้ก็จะมีสาระในน้องๆให้น้องๆได้ดูกันนะครับ สาระในวันนี้คือ น้องๆรู้กันไหมครับ ว่าทำไมคนกินเจถึงห้ามร้องเพลงครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าในเพลงมีเนื้อครับ
เฮ้ยเฮ้ย
งงไหม ไปแล้วครับนึกไปแล้วนึกไปแล้ว
ไปกินเลยกินเลย โอเค วันนี้ก็จะมาทำการทดลองครับทดลอง
เฮ้ยนี่คือสนามก็ได้คือแบบเหมือนขวดแชมเปญอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ย
ครับ เอาลิปมันเนี่ยครับแบบทาใต้คางมาดูว่าเราจะเผ็ดจริงๆไหม หลังจากที่เราได้ไปดูมาครับ
เผ็ดรู้ว่าเผ็ด แล้วในคลิปมันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเขาบอกเห็นเขาบอกว่าไม่เผ็ด
1 2 3ว้าว สวัสดีครับ เจ้าทำ
เราต้องไปโดดเราต้องไปกระโดดลงอีกฉากหนึ่งด้วย
โจงอย่าขำดิ
มันต้องเปลี่ยนฉากแต่มึงอยู่ที่เดิมมึงกระโดดทำไม ไอ้
เอาเลย
อะไร
อ่ะ สิ่งแรกเราต้องมีนะครับลิปมัน นะครับ
สิ่งของครับ พริกครับ
โอเคครับมาครับเริ่มเลยใครจะคนแรกครับใครจะคนแรกใครจะคนแรกอะใครจะคนแรกอะ กูเป็นคนแรกนะ
เฮ้ยใครถือลิมันทุกคนใครถือลิมันครับ
อ้าวเดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ยเข้ากล้องเข้ากล้องมันออกมันออก
แล้วพี่โจมาจากไหนเอาลิปมาจากไหน
ขโมยมา
โอเค
โอ้ขโมยของพี่เร็วมาก
อ๋อ
เร็วเกิน
แล้วอันนี้มันลิปมันเหรอ
ใช่ลิปมัน
ไว้ทาปากนะ
ว่ามันว่าไม่น่าได้ว่ะ
เฮ้ย
เออมันโกหกว่า
อย่าขัดศรัทธาของตัวเอง
ได้อะทาตาห่างอะ
โอ้ยทานนิดเดียวมึงทานซะรอบคางเลย
เดี๋ยวนะ
เห็นไม่เชื่อ
พูดดังพูดดังพูดดัง
ครับเราจะกินพร้อมกันนะครับเพื่อเฮ้ยเรากินพร้อมกันเรากินพร้อมกัน
มา เอาอันนี้ไปอันนี้ไป ไป ตรงคางไม่ใช่ตรงคอไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ดิ ตรงคางเลยไม่ใช่ตรงคอเลย ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย มา
ไปนิดนึงว่ามันเผ็ด
เฮ้ยยังไม่รู้เลยนะมันได้ผลจริงเปล่า
มันอาจจะแบบมีความหวานซึมซับเข้ามาแบบ
เออกินเลยกินเลย
ในปากอะไรอย่างเงี้ย
มา
เดี๋ยวมันไม่ได้ผล
ครับ
เอาพริกเม็ดก่อนพริกเม็ดก่อน
นี่ครับพริกพริกครับ
มาครับมาครับ
ไปก่อน
เอา
เราจะกัดพร้อมกัน
โอเคหนึ่ง
ดูครับโอเค 1
หนึ่ง สอง
2 3
สาม เฮ้ย ไม่เป็น
ไม่เห็นเหี้ยมึงโกหกไม่ได้เลยใช่ไหมโคตรเผ็ดเลย
เอ้า ไม่เห็นเลย มันกินได้ไม่เห็นเลยมาก เนี่ยเฮ้ย
ทำไมมันเผ็ดวะ มึงกินทั้งเม็ดเลยเนี่ยกินหมดเลย ใครที่บอกไม่เผ็ดอย่าเชื่อนะครับมันเผ็ด
ลองดูนะครับเผ็ดใช่ไหม ดูนี่ดูนี่คนบอกไม่เผ็ดครับคนบอกไม่เผ็ด
มันเผ็ดหลังจากที่แบบกินไปแล้ว
น้ำ
โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งทำไมเขาทดลองไม่เห็นเผ็ดวะ นี่ยังเผ็ดเว้ย
นี่ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมในคลิปมันกินไม่เผ็ดวะ บทสรุปนะครับคือ ทำแล้วไม่ได้ทำแล้วกินมันก็เผ็ดเหมือนเดิมไม่ได้มีแต่ตับเลย ก็
คำคมท้ายคลิป
อะไร
รักชาติให้ยืนตรงแต่ที่มีรักที่มั่นคงให้มายืนข้างเรา
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเอาอีกดิเอาอีกเอาอีกเขาคมท้ายคลิป
อะไรนะ เอ้ย ก่อนประยุทธ์
เลยโอเค
การที่เราอยู่คนเดียวแสดงว่าไม่ได้เรา
โอเคถ้าชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวครับไปแล้ว